ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านจังหวัดตราดจัดงานวันสถาปนาศูนย์ราชการุณครบรอบ สี่สิบหก ปี นายสุพงษ์ลิ้มพานิชผู้ช่วยเหรัญญิกสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบ สี่สิบหก ปีวันสถาปนาศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านโดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนายสมบูรณ์สิริเวชผู้จัดการศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านพร้อมส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดกิ่งกาชาดคลองใหญ่เจ้าหน้าที่และลูกจ้างศูนย์ราชการุณและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม โดยศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านถือกำเนิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทยที่รับสั่งให้สภากาชาดไทยตั้งศูนย์พระราชทานความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวกัมพูชาอพยพจำนวนนับแสนคนที่หนีภัยสงครามภายในประเทศกัมพูชาเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารที่บ้านเขาล้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด สภากาชาดไทยจึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันสถาปนาศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านโดยในทุกๆปีนั้นจะจัดให้มีพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลพระสงฆ์มาอย่างต่อเนื่อง